ครับสวัสดีครับพวกอิแตะพาซิ่งครับ มื้อนี้ก็ มาชมหมายใหม่ครับ อยู่ฝายแค่ด่อนครับนี่ ก็ หมายธรรมชาติครับแต่ว่าน้ำพึ่งไหลครับ กำลังเตรียมพื้นที่ตอนรับปลาครับ ไว้ หว่านแหเนาครับ ครับ เคลียร์พื้นที่พื้นหยังไว้ให้ทั้งไตมันสะอาดพอได้หว่านแหเนาะครับ ก็หว่านแล้วแหละครับ เป็นคอนโดเป็นด่างเขียวครับกักใส่คอนโดครับ เมื่อกี้ผมก็มาพอฝูงหนึ่งกับกลับไปเอาแหครับมาบ่ทัน ครับ พี่ท็อปไปเคลียร์พื้นที่เรียบร้อย ครับ เป็นหมายธรรมชาติสุปี้ครับน้ำจะไหลผ่านเฮาก็ต้อง ผู้ใดมาก่อนก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นก่อนครับแต่ว่าต้องใส่เวลาแหน่สักหน่อยครับเพื่อปลามันสิอันนั้นเนาะ น้ำถือว่ามาบ่ทันแห้งครับ อืม ใส่คอนโดนักดักหนาไว้ครับเดี๋ยวปลาก็ออกมาเล่นครับ รอจังหวะเงียบๆครับ ครับเซียนแหก็ได้มาผุงแหผุงหยังไว้ทาแล้วครับตัวใดมันขาดก็จัดแจ้งไหม นี่ครับมาจากรัตนบุญครับนี่ <laughs> มาไกลแห้ง <laughs> มาสบจังหวะพอดีครับ <laughs> โอ้ เป่าแห้งลืมหดมีดพุ่นโอ้ย นี่ครับ สำหรับ เดินนาที่ได้ว่านแหเนาะครับ น้ำประมาณนี้ก็คงสิเห็นหลังปลาอยู่ครับถ้ามันออก ต้องรอเวลาในสักหน่อย น้ำไหลลง ห้วยกุดหวาย เนาะครับ ครับ น้ำก็เริ่ม โอ้ย ถือว่าขึ้นเร็วอยู่ได้นี่นี่ ปลาหน่อยขึ้นมาหู้นี่อยู่ตัวนี้ นี่ครับ พ่อใหญ่เฒ่าเพิ่นก็ได้เตรียมสิดักรอบสิ่งเพิ่นครับ ที่ประจำเพิ่นแหละครับนี่ เสี้ยนแหก็ต้องชะลอ ว่าสิได้ แนมเห็นตัวปลาจังสิได้วานครับเพราะว่าน้ำมันใสอยู่ ว้าพ่อใหญ่มีแนวกักเลยบาดนี้นาน
ให้กูให้กูเปิดดีจุด
เออ
ใหญ่ อัน
ถ้าแต่ป้าน้องไงนี่ครับน้องอยู่ฝั่งนี้ครับน้องไงขึ้นมานี่ ถ้าป้าขึ้นครับ ป้าออกมาเล่นน้ำ ต้องรอลุ่นไปเรื่อยๆครับ
แว่นระบอทอบข้างบน
เออพอได้อยุดสำนันเดี๋ยววานไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เมิดไปเรื่อยหรอก
ป้ามันออกป้ามันออกมาอยู่ดอก
เออแต่ว่าโอ้ยออกมาจนเจ้าของเอง ตื่นหมดเลยเนาะ แล่นหน้าตั้งเลยแหละจะแหบ่ได้เอามานำเนาะบัดนี้เอิ้นพวกบ้านพื้นมันสตาร์ทรถออกไปแล้วเนาะ บ้านพื้นสตาร์ทมอไซค์ออกไปแล้ว เจ้าของเอิ้นนำบ่ทันเนี่ย
อันนี้นี่ เพราะป้ามันมันมันสิออกเรื่อยๆอยู่ถ้ามันมีคนกวนมันแห้ง
อืม ออกเอาถ้านั่งรอจังหวะเอานะ
ของคนหนึ่งขาคนหนึ่งมากวน
เออ
ป้ามันก็วนออกไปเนาะ
เออ นี่สักหน่อยก็น้ำเต็มพื้นนี่แหละครับนี่น้ำมันจะไหลลาดมาจังซี่แหละครับ เออ เออจงจ้องให้ป้ามันขึ้นมานำเด้อพ่อใหญ่ <laughs> จงช่องไว้ป้ามันขึ้นมานำ
พูดข้างไอ้ เอ็ม ข้าโจ
ฮะ
พูดข้างไอ้โจมันเอ็มมัน
บ่ อ๋อ ครับ ถ้าฝนลงแน่สักหน่อยของเนาะ
อืม ฝนตก
ครับ ตัวนี้เป็นหนองไงครับ ปลาเป็นปลารอน้ำครับนี่มันก็สิไหลปลาก็สิขึ้นออกมาออกมาเล่นน้ำข้างนอกที่ ที่น้ำไหลลงเนาะครับเป็นฝายแค่ด่อนครับ น้ำมันไหลลงตัวนี้เป็น หนองกุดหวาย เป็นห้วยกุดหวายครับเรียกห้วยกุดหวาย ครับ ลงไปนี่จะเป็นห้วยใหญ่ครับแต่ว่าต้นไม้มันบังหมด ผักป้งผักปอดหญ้าคงหญ้าคาขึ้นเต็มหมดครับ ครับ คือมื้อเช้าผมมาซ่อมเบิงมาพอ ป้าอยู่ฝูงหนึ่งครับแต่ว่าบ่ได้เอาแหมานำ เลยกลับไปเอาแหมาก็เลยบอกหมู่บอกพวงมานำบัดนี้ พ่อใหญ่มาเพิ่นก็ได้ กักไว้ถ้าใส่รอบครับดักรอบเพิ่น เพิ่นสิดักรอบประจำทุกปีครับอยู่นี่นี่ ครับ ป้าก็จะได้ออกมา เกี่ยวมาเล่นอยู่แถวนี้แล้วครับป้าขึ้นจากหนองกุดหวายนี่ ถ้าขึ้นมาเมดเนี่ยโอ้ หลายสิบล้อครับป้าหนองกุดหวายนี่ เพราะว่าป้า หนองมัน หกแห้งครับ มันรกมากหนองกุดหวาย เดี๋ยวพ่อใหญ่มาเพิ่นเพียดแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็เศร้าเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเล่น น้ำไหลจังซี่น้ำหอมป้านี่เราขึ้นมาแท้แหละป้านั่น เออ
โตลงที่หลาย
เออแต่โตลงกับผมมาสบจังหวะมันซื่อๆดอกมันออกมาหลายๆนั่น
มันออกมาหลายอยู่นะ
เอ้ย น้ำน้ำปีนี่จนบ่มีจนได้ถ่ายคลิปบ่ฮอด สองนาทีซ้ำ
มันเป็นป้ามี
ทั้งป้าอีไทยทั้งป้าใหญ่ แต่ป้าใหญ่สงสัยเป็นป้ายีสกหรือป้าหยังสักอย่างหนึ่งยาวๆใหญ่ๆหลังดำๆ
มันกะสิลวงว่าผีอยู่ดอก
ลวงมาทั้งนี้น้ำมันเลิกอยู่มันก็เพียดมาเลาะเลาะอันนั้นนี่แหละ มันก็ไหลลงมาอยู่ ว้า มันบ่คือน้ำมันน้ำมันมาหลายแบบน้ำมันล้นขึ้นมาจังซี่เนาะเฮา จังซั่นนั่น นี่จังได๋ จังได๋ป้าก็เข้าแท้เลย ป้าจังได๋ป้าก็ขึ้น ป้าขึ้นป้าลงนำ แต่ขึ้นมาบ่นั้นก็ค่าตอน ของไอ้เอ็มบ่ หรือของพ่อใหญ่
ฮะ
บ่นั้น
เอ็มที่ผู้ผู้เอ็มว่าผู้มาใส่
บ่
เห็นมันเอาหลอกกูกูว่าหลอกกูหายกูมันเอาไปหยัด
อืม
กูไปเห็นอยู่กู
ป้าเขาก็สิแนมหูอยู่ดอกครับป้ามันสิดำๆเพื่อยน้ำหางเววแววแววแววอยู่ ครับ
แป้นปันยังที่นอกเขากวาดลงมา
เออแป้นแน่อยู่เห็ดก็ออก
อยู่ทางกวานหวนจะที่ไหน
เออ เหลือ คอนโดของ ตั้ม ตั้มใส่คอนโดไว้อยู่ ฮะเอาติเหล่าเตรียมแหติเหล่า เอาถั่วท็อป ไหแหเอานั่นเด้แห
มันออกมาเลย ฮะ
ลุงไส้ถนัดบนนั้นวานเอาเลยถ้าออกมาเห็นป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บนั่นอย่าไปยั่งมัน เจ้าคิดว่าแนมเห็นทั้งเทิงมันป๊อปแป๊บน้อยๆทั้งไต่บ่แม่นเด้
เดี๋ยวแต่แต่
เออ
ตื่นเต้นน้ำเว้ย อย่าไปยืนในน้ำดิเนาะ
นั่นแหละยื่นวันนั้นแหละ
ยืนตั้งโกงเย็นมัน มันออกมาจะคอยยางไปเนาะ
เดี๋ยวมันเห็นถ้าเห็นป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บแล้วเนี่ยก็
ไปยืนอยู่สันป้ามันบอกว่าไปยืนสันป้ามันมันเห็นมันก็ดีดออกไปที่เก่ามันต้องไปยืนเตื้ง
นำเลย เออนายเอออกมาพี่ มาทั้งพี่เอาทั้งแหพี่
ๆยืนอยู่เตื้งๆโคกพี่ เห็นมันออกมาจะคอยวาง
เออจอบเลยลุงซ้ายเดี๋ยวป้าใหญ่ออกมา ยืนหลีในห่ม
โอ้ก็บนเหลียวดีๆเลย
มันสิ หลังดำๆแบบมันสิ เออเออมันสิปิ่นนั่นเด้เห็นบ่น้ำมันเพื่อยนั่น ครับก็รอจังหวะเนาะครับ เดี๋ยวถ้า ได้เป็นถุงปุ๋งถุงปุ๋ยได้ จังไดจังสิถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเด้อบัดนี้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามชม ช่องอิแตะพาซิ่งขอบคุณหลายๆสำหรับการกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมเนาะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ